ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรมือใหม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามา ชมร้าน อาหารทะเล ห้องเย็นกระท้อนทองค่ะ เรามีสินค้ามากมายเลยนะคะ ใครที่ อยากจะลองขายปลาหมึกย่าง เรามีครบชุดเลยนะคะ ตอนนี้วันนี้เราก็ ทำหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ กับหนวดอาเจนค่ะ เราจะเตรียมไปตลาดกันนะคะ บริเวณรอบนอกของเราก็ มีทุกอย่างนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ
พร้อมด้วยเกษตร
เดี๋ยวเราดูสินค้ากันนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ใครสนใจอยากจะขายนะคะ เรามีแต่ชิ้นส่วนปลาหมึกย่างทั้งนั้นเลยนะคะ เรามีหนวดยักษ์มีคอเปรู มีปากแล้วก็ตัวอาเกนมีไข่ด้วยนะคะ หมึกดำเราก็มีเหมือนกันอันนี้เป็นไข่แพ็คละ1
ไข่หมึก
โลนะคะ
นะครับ
ของเรามี อยู่ประจำนะคะ ไม่เคยขาดนะคะ ใครสนใจก็ มาซื้อได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำหนวดอาเกน ให้ดูกันนะคะ ว่าเราทำยากหรือง่ายยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็ ล้วงไส้เขาออกก่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัว อาเจนค่ะ ถ้าตัวไหนตัวเล็กแล้วก็ เสียบไม้เป็นตัวเลยนะคะ ส่วนตัวใหญ่ๆเราก็มาหั่นเป็นชิ้นไม้เล็กๆนะคะ
ยายบ่ได้
นี่ค่ะวิธีหั่นนะคะ เราจะตัดตรง หางเขาก่อนนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของใครนะคะ เราจะหั่นไปรูปแบบไหนก็ได้ เราจะทำไม้ละ10หรือไม้ละ5ก็ได้นะคะ ส่วน ที่ของเราทำไม้ละ5 บาทนะคะ เราถ้าหนวดใหญ่เราก็หั่น1หนวดนะคะ หนวดเดียวก็พอ ต่อไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำดูนะคะ สินค้าเรามีทุกอย่างนะคะ ใครต้องการอะไรสั่งได้นะคะ เราต้องทำให้เขาเด้งก่อนนะคะ ค่อยมาหั่นนะคะ ถ้าเราไปหั่นก่อนนี่เนื้อเขาจะเหนียวนะคะ เราจะไม่ทำเด้งเหมือน ปลาหมึกสดที่เขาขายนะคะ เราต้องล้วงไส้เขาออกก่อนนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของใครค่ะ เราหั่นไปได้หลายแบบนะคะ
บางคนถามมันว่าเอ๊ะทำไมถึงมีแต่หนวดแต่ที่หนวดมีอย่างนี้ทำยังไงหนวดนี่
เดี๋ยวเราลองทำให้ดูอีกตัวนะคะเพื่อนๆ
ปาดออกมาจากนี่แล้วว่ากัน
ถ้าใครยังไม่มีอะไรทำ เราทำเป็นรายได้เสริมได้นะคะ ขายตามตลาดหรือว่าตาม หน้าบ้านก็ได้นะคะ สำหรับแม่บ้านที่ไม่มีอะไรจะทำนะคะ เรามีหลายแบบนะคะที่จะ ทำให้ดูนะคะ มีปลาหมึกหลายไซส์หลาย สายพันธุ์นะคะ
นี่ค่ะ วิธีปั้นวิธีอย่างเงี้ย
เทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเขาจะสวยอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าหนวดใหญ่ๆอย่างนี้เราเอามาทำ ไม้เล็กเลยนะคะ
เสียบไม้สามชิ้นคือกัน
ถ้าตัวใหญ่เราไปขายเสียบไม้ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ ใครเขาขายดีกินดีนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราเสียบ เราจับแน่นๆนะคะ
ตากกันจักหน่อย ตากจักหน่อยเนี่ยยามเสียบ
เขาจะมีลายเสียบของเขานะคะ
เสียบลงคลิปได้บ่แม่นเสียบเวลา
ถ้าเราเสียบไม่ถูกทางเนี้ย เราจะ เสียบไม่เข้านะคะ จะเสียบยากทันทีเลยค่ะ เราจะใส่3ชิ้นนะคะ ความเย็นต้องเย็นอยู่ตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเสียบไปตรงนี้นะคะ เขาจะมีลายเสียบของเขานะคะปลาหมึกอาเกน ถ้าเราเสียบฝั่งนี้จะเสียบยากนะคะ เราต้องเสียบฝั่งนี้นะคะ น้ำเราก็ใส่น้ำแข็งให้เย็นตลอดนะคะ ปลาหมึกเราจะได้สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเก็บว่าเราทำยังไง เราจะเก็บ ได้แบบง่ายๆนะคะ เก็บง่ายแล้วก็หยิบขึ้นมา ขายได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำเราก็ ลองมาทำทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะนับ10ไม้นะคะ ต่อ1มัดนะคะ เวลาเราหยิบจับอะไรก็จะหยิบง่ายนะคะ ถ้าเราไม่มัดแล้วเราจะเป็นการช้าในเวลาเราจะขายนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เทคนิคดีๆในการทำปลาหมึกย่างนะคะ เราทำมาหลายปีแล้วนะคะ ใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ